โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะ ที่ผมจะมาทำให้ดูว่า เออ ผมจะมาทำ E N T J ให้ดูกันนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเป็น E N T J ตอบตามนี้นะครับ เป็น E N T J แน่นอน จัดไป นี่ข้อแรก มันเหมือนกันกับไอ E N T P เกือบหมดเลยนะ แค่เราเปลี่ยนข้อที่เป็นฟังก์ชัน J กับ P นะครับ มา แน่นอนอยู่แล้ว มันจะไปร้องได้ยังไง ต้องมีอยู่แล้วครับแผนสำคัญ อืม แน่นอนอยู่แล้วใต้ใต้ความกดดัน อะไรมันจะขนาดนั้นนะครับ แน่นอนอยู่แล้วต้องทำเสร็จเป็นงาน อารมณ์ผมเข้มแข็งจะตาย ต้องใช้อยู่แล้วเป็นประจำ ความผิดแม้เล็กน้อยจะทำให้สงสัยในความรู้โดยรวมของคุณ ใช่ครับสงสัย แน่นอนอยู่แล้วต้องมีความกล้าในตัว ต้องสนสิครับ ต้องสน เหตุผลสิครับอยู่เหนือทุกอย่าง E N T J ผมกำลังมาหาคุณแล้ว ใครล่ะครับ มันต้องมีกิจการ ต้องมีการวางแผนมาเป็นอย่างดี เออ จะไปกังวลทำไม ต้องเข้าอยู่แล้ว หนังสือสำคัญ มันไป มัน มันมีประโยชน์ตรงไหนอะครับ ความสุขคนอื่นนะ ไม่จริงอะ ผมเลือกได้อย่างง่ายดาย ไม่เคยกังวลอะไรแบบนั้นอยู่แล้วครับ จะไปหลีกเลี่ยงทำไม เราเกิดมาเป็นผู้นำ E N T J นี่เกิดมาเป็นผู้นำของจริงนะครับ แต่เป็นผู้นำที่โหดนิดนึง <laughs> ใครบอกผมมีศิลปะเต็มตัว ใช่ครับ เหตุผลสำคัญ แน่นอนอยู่แล้วต้องทำงานให้เสร็จก่อนนะ การโต้เถียงกันเป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจ จะไปหลีกเลี่ยงทำไม ผมไม่เคยเปลี่ยนอารมณ์ อารมณ์ผมนิ่งอย่างสายน้ำ ไหลช้าอย่างลำธาร หมดความอดทนแล้วนะ ใครก็ไปทำอะไรแบบนั้น ลุ่มหลงเหลือเกิน เราต้องอยู่กันเป็นฝูง ใครจะไปหักเหแบบนั้น ยากมากเลยที่จะเห็นใจ จะไปเลื่อนทำไม ตอบได้ก็ตอบไปเลย เราต้องทวนตัวเลือกที่เราเลือกอยู่แล้วเสมอ ถูกต้องนะครับ เข้าร่วมสังคม ต้องไปดูอยู่แล้วอย่าพลาด นี่สิครับความรู้สึกของผู้อื่น ใครจะไปเข้าใจ แน่นอนอยู่แล้วต้องมีอะไรทำ มั่นคงอย่างกับกำแพงหินผา จะไปกลัวทำไมโทรศัพท์ ใช่ครับต้องทำการเข้าใจ เราต้องเป็นคนเริ่ม เราต้องกลับไปทำตามแผน ไม่เลย ไม่มีอะไรมากล้ารบกวนผมทั้งนั้น เราต้องคิดตลอดว่าเราเกิดมาทำอะไร อารมณ์ไม่มีทางควบคุมผมได้ ผมอยู่เหนือจักรวาล จะไปสนทำไมล่ะครับ ถ้าดูแย่ก็ดูแย่ไปเลย สม่ำเสมอ ใช่แล้วเมื่อไหร่ ไม่เห็นด้วย มันจะเสียเวลายังไง แน่นอนอยู่แล้ว ไม่อะครับ ไม่รู้สึกอะไรทั้งนั้น ไม่นะครับ เราควบคุมได้อย่างดี แน่นอนอย่าข้ามขั้นตอน สนมากเลย ไม่อะ โอกาสอยู่ที่ผมเสมอ ไม่นะครับ มันออกมาดีอยู่แล้ว E N T J เป็นยังไงล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ E N T J เพื่อนๆก็ทำตามนะครับ นี่ไง เข้าสังคม หนึ่งร้อยเปอร์ มีวิสัยทัศน์ เก้าสิบแปด เปอร์ มีเหตุผล ร้อยเปอร์ ช่างวางแผน ร้อยเปอร์ กล้าแสดงออก นี่นะครับเพื่อนๆ คนไหนอยากได้ E N T J แล้วเอาไปอวดเพื่อนนะครับ เพื่อนๆก็ตอบตามผมนะครับ ได้ E N T J กราฟสวยๆแบบนี้ แหม จะรออะไรอยู่ล่ะครับ ไปทำตามกันเลยตอนนี้ถ้าอยากได้นะครับ